มีความภูมิใจอย่างมากเลยนะครับ ที่ได้มีส่วนหนึ่งของกีฬาระดับโลกนะครับ ก็ เอ ไอ เอส เนี่ยมีความตั้งใจนะครับที่จะส่งเสริมในเรื่องของการกีฬา แล้วก็ให้กับคนไทยเนี่ยเพื่อก้าวไปสู่ระดับโลกให้ได้นะครับ ก็ ครับแล้วผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยนักกีฬาไทยก็น่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ กีฬาโอลิมปิกเนี่ยเป็นกีฬาที่ซึ่งเรารวบรวมคนทั้งประเทศในการที่มาแข่งขันและเพื่อให้เกิดความสามัคคีร่วมกันนะครับ มีรู้แพ้รู้ชนะนะครับ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้มีความสัมพันธ์กันนะในมุมมองของนักกีฬามุมมองของประเทศชาตินะสืบสืบไปครับ มีพลังนะครับมีพลังที่เป็นปลุกให้คนไทยทั้งหมดเนี่ยได้ร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่จะเชียร์ในการที่จะส่งเสริมนะครับ ในการให้กับคนไทยเนี่ยก้าวไปสู่ในระดับระดับโลกนะครับ เราก็ขออวยพรนะครับ แล้วก็ให้นักกีฬาทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีความนำความภาคภูมิใจกลับมาสู่ในประเทศประเทศไทยนะครับ